สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองที่ยังทำงานจากบ้านนะคะ Work from home เป็นส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวังและดูแลป้องกันการระบาดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ขณะนี้ยังมีกระแสความกังวลอยู่นะคะ เรื่องของความสามารถของโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อที่จะรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กำลังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันนะคะว่ามีเตียงเพียงพอทั้งโรงพยาบาลสนาม Hospital และโรงพยาบาลของภาคเอกชน ขณะนี้หลายๆหน่วยงานได้ร่วมกันจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และมีเตียงเพียงพอที่จะรองรับได้ถึง สามหมื่น เตียง และโรงพยาบาลสนามที่บางบอนวันนี้เปิดให้บริการเป็นวันแรกนะคะ และทดสอบรับผู้เข้ารับการรักษา สิบ คน เพื่อดูความพร้อมของแพทย์ด้วยค่ะ
เตียงนอนจำนวน สิบ เตียงจาก สองร้อย เตียง ภายในโรงพยาบาลสนามเอราวัณหนึ่ง ตั้งอยู่ในศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา บางบอน ถูกจัดไว้เตียงเว้นเตียงสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าพักวันแรก หลังจากผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหลักแล้ว สามถึงห้า วันจนอาการดีขึ้น ที่นี่ถูกดัดแปลงจากพื้นที่อาคาร นำฉากกั้นมาวางแบ่งพื้นที่เป็น ห้า ซอย แต่ละซอยมี สี่สิบ เตียง แต่ละเตียงเว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร เตียงนอนแต่ละเตียงมีขนาด สาม ฟุตครึ่ง อุปกรณ์ของแต่ละเตียงมีฟูกที่นอนพร้อมผ้าปูเตียง หมอนหนึ่งใบ ผ้าห่มหนึ่งผืน มุ้งหนึ่งหลัง ปลั๊กไฟบริเวณหัวนอน รวมถึงเครื่องไมโครเวฟที่ช่วยอำนวยความสะดวก
ต้องเตรียมในเรื่องของเอ่อ ประวัติส่วนตัวนะ ข้อมูลส่วนตัวบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารเรื่องผลแลบอะไรที่ต้องมีทั้งหมดเตรียมมาให้หมดนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องการที่ต้องเตรียมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวก็จะมีพวก ผ้าขนหนูแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรก็แล้วแต่รวมทั้ง จะต้องเตรียมเสื้อผ้ามาเสื้อผ้าส่วนตัวต้องขอความกรุณาช่วงนี้ก่อนนะครับเสื้อผ้าจะต้องเตรียมมาพอเพียงกับการอยู่ที่นี่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน นะครับเท่านั้นเองครับอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรครับ
การติดตั้งพัดลมดูดอากาศออกภายนอกอาคารขนาดใหญ่ สิบหก ตัว และพัดลมดูดอากาศข้างนอกเข้ามาข้างในอีก สาม ตัว ออกแบบมาเพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่เป็นแหล่งรวมเชื้อ ส่วนผู้ป่วยที่จะเข้าพักที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ จะต้องอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการหรืออาการน้อยมาก
ในส่วนของผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยเราจะส่งไปอีกที่โรงพยาบาลแห่งอื่นนะคะที่ต้องมีอาการเอ่อที่จะต้องมีการดูแลมากกว่านี้นะคะก็ต้องบอกว่าในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพกรุงเทพมหานครเองเนี่ยจะมีทั้งโรงพยาบาลสิรินธรโรงพยาบาลเจริญกรุงโรงพยาบาลตากสินนะคะที่จะรับในส่วนของของผู้ป่วยที่มีอาการมากนะคะ
โรงเรียนกลาง เหลืองเหลืองแดง
ค่ะก็มีมีทั้งเขียวมีทั้งเหลืองมีทั้งแดงนะคะซึ่งซึ่งเราจำแนกผู้ป่วยแยกไปตามโรงพยาบาล
ส่วนการรักษาที่นี่เป็นการรักษาตามอาการ เช่นหากมีไข้จะจ่ายยาลดไข้ มีอาการไอก็จะจ่ายยาลดการไอ และหากพบมีอาการที่หนักขึ้น เช่นหายใจเหนื่อยหอบ จะส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลทันที โรงพยาบาลสนามที่นี่เน้นการกักกันโรคไม่ให้แพร่ระบาดไปที่อื่น ทุกวันจะให้ผู้ป่วยวัดไข้ วัดความดัน และสอบถามอาการ จะมีแพทย์พยาบาลประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าตอนนี้แนวระวังแผนในเบื้องต้นนะครับเราจะเปิดใช้เฉพาะร้อยเตียงก่อนก็คือให้นอนเตียงเว้นเตียงนะครับให้นอนเตียงเว้นเตียงตรงที่นี้เองก็ บอกกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครก็ได้มอบหมายทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศมาเป็นผู้จัดการดูแลตรงนี้นะครับทาง ก็จะมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามที่นี่นะครับได้แก่หมอณัฐนรีซึ่งก็ได้ดูแลเต็มที่นะครับผมเชื่อว่าเป็นที่หนึ่งที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอเพียงเรามีเตียงมีฟูกนะครับมีผ้าห่มมีหมอนมีอาหารให้นะครับมีน้ำนะครับแล้วก็ยังมีปลั๊กไฟให้แต่ละเตียงด้วยนะครับซึ่งก็สามารถทำให้ผู้ที่มาใช้บริการสามารถเสียบมือถือสามารถชาร์จมือถือแล้วก็ถ้ามีพัดลมก็สามารถเอามา ซึ่งก็จะคงจะต้องจำกัดนะครับเท่าที่จำเป็นนะครับ
โรงพยาบาลสนามแห่งนี้เป็นหนึ่งในสี่แห่งที่กทมจัดเตรียมไว้รองรับผู้ติดเชื้อ หากรวมทั้งสี่แห่งสามารถรองรับได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เตียง อธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่าขณะนี้มีเตียงเพียงพอ โรงพยาบาลเอกชนยังมีเตียงว่างหลักพันเตียง หากมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น ได้จัดเตรียมฮอสพิเทลรองรับกว่า สี่พัน เตียง โรงพยาบาลสนามที่หลายหน่วยงานร่วมกันจัดตั้งสำหรับดูแลผู้ติดเชื้อไม่มีอาการ โรงพยาบาลมีเตียงเพียงพอประมาณ สามหมื่น เตียง เมื่อรักษาหายก็กลับบ้าน ทำให้มีเตียงหมุนเวียนเพียงพอ แต่ผู้ที่ยังไม่มีเตียงรักษาสามารถประสานหาเตียงได้ที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งหกหกแปด และ หนึ่งหกหกเก้า